3 ที่ห้ามพลาดเมื่อมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ช่วงคริสต์มาส ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยจะจัดช่วงกลางเดือนพฤศจิกาไปจนถึง 24 ธันวา บางเมืองก็จัดเดือนหนึ่งบางเมืองก็จัดไม่กี่วัน แนะนำให้เช็ควันก่อนมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสนะคะ และที่แรกที่แขแนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือ ตลาดคริสต์มาสที่มองเทอร์ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมทะเลสาบเจนีวา เป็นตลาดคริสต์มาสที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือลุงซานตาคลอสนะคะ จะขี่น้องกวางนะคะลอยอยู่บนฟ้าลอยไปลอยมาทุกชั่วโมง บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็โรแมนติกมากๆ โดยริมทะเลสาบนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายวางขายนะคะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยกระท่อมเล็กๆ ที่เรียงยาวไปทั้งทะเลสาบ ผู้คนก็จะเดินไปเดินมาชิมไวน์กินขนมนะเต็มทะเลสาบเลยค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเขาเปิดวันแรกวันที่ 18 พฤศจิกายนไปจนถึง 24 ธันวาคมนะคะ ใครมาเที่ยวสวิตในช่วงนี้นะคะ ปักหมุดไว้เลยห้ามพลาดเด็ดขาดจ้า ส่วนเมืองที่ 2 ที่แขแนะนำเลยก็คือเมืองซูริกจ้า จะบอกว่าตลาดคริสต์มาสที่นี่นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เพราะทั้งเมืองนะคะจะประดับตกแต่งด้วยไฟและต้นคริสต์มาส โดยจะกระจายอยู่ทุกมุมของเมืองซูริก และตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดแขแนะนำให้เดินไปที่ทะเลสาบซูริก ตรงนี้นะคะ นอกจากไฟจะสวยงามแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสที่นี่นะคะ ยังประดับตกแต่งได้สวยงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และไฮไลท์ของที่นี่ก็คือรถไฟสีแดงคันเล็กๆคันนี้นะคะ ซึ่งตัวรถไฟเนี่ยก็จะประดับตกแต่งด้วยไฟ แล้วก็มีลุงซานต้าเนี่ยนั่งอยู่ข้างใน แล้วก็จะวิ่งวนนะคะ จากถนนช้อปปิ้งในตัวเมืองซูริกนะมายังทะเลสาบ บอกเลยว่ารถไฟเนี่ยน่ารักมากๆ ห้ามพลาดมาถ่ายรูปคู่เด็ดขาด โดยมีอีกสิ่งหนึ่งที่แขชอบมากๆ เมื่อมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสที่ซูริกก็คือตรงถนนช้อปปิ้งนะคะ จะมีตลาดคริสต์มาสเล็กๆ และก็มีน้องๆพี่ๆนะคะ ใส่หมวกสีแดงพร้อมมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเป็นบรรยากาศที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆ และตลาดคริสต์มาสที่สุดท้ายที่แขแนะนำก็คือที่เมืองสตราสบูร์กนะคะ ซึ่งเป็นตลาดคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดของประเทศฝรั่งเศส และยังได้ขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของคริสต์มาสซึ่งมีมานานเกือบ 450 ปีแล้ว โดยที่นี่นะคะจะมีกระท่อมขายของของพ่อค้าแม่ค้ากว่า 300 กระท่อม โดยตั้งกระจายอยู่ทุกจุดทั่วเมืองเลย โดยในแต่ละจุดนะคะก็จะมีสินค้าน่ารักน่ารักขายเยอะมาก รวมทั้งอาหารขนมที่มีให้เลือกเต็มไปหมดเลย และเครื่องดื่มที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเมื่อมาเที่ยวตลาดคริสต์มาสที่นี่เลยก็คือไวน์ร้อน เพราะเวลาหนาวๆนะคะ เวลาดื่มไวน์ร้อนเนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมาเลย ยิ่งกินกับไส้กรอกแบบนี้นะคะ ทุกคนมันฟินมาก ขอแอบบอกเลยว่าไส้กรอกที่นี่คืออร่อยสุดๆ แล้วที่นี่นะคะยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักเยอะมาก เอาเป็นว่าใครมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สามารถแวะมาเที่ยวเมืองสตราสบูร์กได้ง่ายๆแค่นั่งรถไฟจากซูริกนะคะ มาที่นี่แค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเอง ตลาดคริสต์มาสที่สตราสบูร์กนะคะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แขบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะที่นี่นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากจริง ๆ นี่แหละค่ะทุกคนตลาดคริสต์มาส 3 ที่ที่แขบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเมื่อมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงคริสต์มาสจ้า